สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หัวข้อนี้คือช่วงเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ ช่วงเวลานี้จังหวะนี้เวลานี้นะคะ เออก็อยู่ราวๆเนี้ยเดือนสองเดือนสามเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากชี้แนะแนะนำอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอพลังงานชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มา พลังงานชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกแนะนำอะไรคุณมา ใบที่สามสิบเจ็ดนะคะ ใบแรก ใบที่ห้าสิบสอง ใบที่ยี่สิบสาม ใบที่สิบสี่ แล้วก็ใบที่สี่สิบสองนะ โอเค เดี๋ยวเลื่อนนิดนึง อืม อาจจะเห็นแบบไม่ได้เต็มใบสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ใบแรกเลยเนี่ยนะคะ มาถึงก็เป็นใบที่สามสิบเจ็ดเลยเนาะ เลขสามกับเลขเจ็ดนะ เป็น เป็นเลขคู่ศัตรูด้วยนะคะ สำหรับชาวกันเนาะ เป็นเกี่ยวกันในเรื่องของการที่คุณจะต้องมันเจอแรงกดดัน มันเจอแรงกดดันทุกรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองต้องอดทนสูงมากๆ แล้วก็ต้องรับมือนะ ต้องรับมือกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดสักหน่อยนะคะ ที่คุณต้องแบกรับ คุณอาจจะต้องคิดเยอะ คุณอาจจะต้องใช้เหตุผลเยอะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณผ่านจากสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะยิ่งใหญ่ สิ่งที่ไพ่บอกมันเป็นแบบนั้น สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกสิเนาะนะคะ มันเหมือนกับว่ากว่าที่คุณจะขึ้นเป็นใหญ่ ไพ่ใบนี้คือจักรพรรดินีนะ กว่าที่คุณจะขึ้นเป็นใหญ่ ขึ้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คุณต้องผ่านอะไรมาที่เยอะมากๆเลยเช่นกัน บางคนเหนื่อยท้อแท้แทบขาดใจ หมดกำลังใจแทบจะไปต่อไม่ไหวแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณผ่านจุดจุดนี้ไปได้ คุณจะขึ้น คุณจะขึ้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่อ่ะ อืม มันเป็นลักษณะนั้นในสิ่งที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณ คือท่านจะสื่อว่าไม่อยากให้คุณยอมแพ้ ไม่ว่าช่วงนี้เวลานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตามนะคะ มันเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆเลย คุณจะกลายเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ มีคนอยากรู้จัก มีคนอยากเข้าหา คือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนั่นแหละนะ นี่ก็ไพ่มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยจะมีเสน่ห์เรื่องของคำพูดด้วยนะคะ การพูดการเจรจาสื่อสารจะแบบทำให้คนหลงไหลในคำพูดในกริยาท่าทางวาทีของคุณนะมันเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็ การเงินจะดีขึ้นด้วยจะมีโชคนะคะ จะมีโชคดีมากกว่าคนอื่น โชคลาภอะไรก็จะเข้ามาสู่คุณเรื่อยๆตลอดตลอดแบบนี้แหละนะคะคำพูดจะเรียกเงินเรียกทองให้กับตัวของคุณเอง สติปัญญาก็จะดีคุณจะแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคุณจะมีความคิดที่มันไตร่ตรองละเอียดรอบคอบแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นในแต่ละปัญหาในแต่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นแบบนั้น สุดท้ายท้ายสุดคุณจะกลายเป็นคนที่มีความลึกลับมีความน่าค้นหา มีความน่าดึงดูดในสายตาของหลายๆคนมันเป็นแบบนั้น แล้วก็ การเป็นผู้นำด้วยนะ อืม มันเป็นลักษณะนั้นอะลักษณะของความลึกลับ มันมันหลายๆรสชาติเหมือนกันนะสำหรับชาวกันสิ่งที่แม่หมอมองเนาะ เอ่อสวยน่ารักสง่างามก็ได้ ในมุมหนึ่งมันคือความลึกลับเสน่ห์ลึกลับเสน่ห์น่าดึงดูดก็ได้มันอยู่ที่มุมนั้น คุณแสดงมุมไหนออกมาน่ะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณจะมีหลายๆบทบาทหรือหลายๆมุมในตัวของคุณเอง แต่เอาเป็นว่าถ้าช่วงนี้เวลานี้นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันเกิดสถานการณ์อะไรที่มันกดดัน สถานการณ์อะไรที่มันเหนื่อยหนักให้อดทนแล้วผ่านมันไปให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณ มาดูกันต่อนะคะ บางคนผ่านแล้วอะถ้าผ่านแล้วก็คือดีมากเลยให้รู้ไว้เลยว่า ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากให้รีบใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ให้ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องด้วยนะคะดึงดูดลูกค้าดึงดูดผลงานเข้ามาหรือการค้าการขายใดๆก็ตามการติดต่อสื่อสารเจรจา ตอนนี้ทำได้สำเร็จให้รีบทำนะคะอ่าแต่แต่ถ้าใครที่ยังอยู่ในจังหวะเวลาที่ยังยากลำบากอยู่อดทนไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอหลุดจากช่วงนี้ปุ๊บนะจะดีขึ้นเลย มาดูต่อนะคะ โอ้โห ใบที่สามสิบสองนะคะ อันนี้ยี่สิบสามนี่สามสองอ่า ใบที่เจ็ดสิบห้า ใบที่สามสิบสาม ใบที่ห้าสิบสาม แล้วก็ใบที่สิบเจ็ด มีเสน่ห์ก็จริงนะ แต่มันเหมือนกับว่า ในเรื่องของความรักอ่ะ เออ ในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาได้ นะ มีทั้งเจ็ดห้า มีทั้งใบนี้ขึ้นมาห้าสามเป็นราหู ระวังเจอรักซ้อนเนาะ อืม ระวังเจอรักซ้อน แต่คุณจะไม่เอาไว้เลยนะ ถ้าคุณรู้มันเป็นแบบนั้น นะ ให้ตัดขาด เหมือนสิ่งที่ไพ่อยากบอกนั่นแหละ ว่าให้เข้มแข็ง ให้เข้มแข็ง แล้วก็อย่าไว้ใจใคร ระแวดระวัง ระมัดระวัง แล้วก็อย่าวู่วาม อย่าทำอะไรที่มัน ฉับพลันทันด่วนแบบนี้นะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนคุณนั่นแหละ คุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์หลอกลวงนะแม่หมอบอกเลย สถานการณ์ที่ถูกหักหลัง สถานการณ์ที่ตีสองหน้า หรือสถานการณ์ที่ถูกใส่หน้ากากนั่นแหละ มันเป็นแบบนี้นะคะ สถานการณ์ที่เจอคนไม่จริงใจ เพื่อนร่วมงานหักหลัง คนรักหักหลังนะ ลักซ้อน เอ่อ แล้วอะไรอีกอะ บางคนหลอกหลอกเข้ามาหลอกเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเอ่อมีเกณฑ์เสียน้ำตาแบบนี้นะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคือตัดขาดให้หมดใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นมิตร ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้กับชีวิตของเรา แถมยังจะฉุดรั้งชีวิตเราให้มันตกต่ำหรือสูญเสียหรือเจ็บปวด ตัดออกให้หมดนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกนะคะ อืม ไม่งั้นคุณจะเสียน้ำตา คุณจะมีความทุกข์ อืม คุณจะมีความทุกข์นะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ แล้วอีกอย่างคืออย่าดื้อด้วย อันนี้ก็คือท่านอยากเตือน เวลาทำอะไรอ่ะ อย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไปนักนะคะ ให้ฟังคนรอบข้างด้วย ใครคิดเห็นยังไงเอามาปรับใช้นะ บางครั้งเราอาจจะทำไม่ได้ถูกไปซะทุกเรื่อง หรือเราอาจจะทำอะไรแบบผิดบางอย่าง แต่เราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกก็ได้นะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงได้แบบเตือนอ่ะ อย่าดื้อนะ เออ อย่าดื้อ อย่าเอาแต่ใจแบบนี้เป็นต้น ถ้าไม่งั้นน่ะ คุณก็จะตกที่นั่งลำบาก อืม เดือดร้อนเองแบบนี้เลยนะคะ ดวงเสน่ห์คุณน่ะมีเยอะมาก ไพ่แต่ละใบระวังจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความความรักนี่แหละ บางทีเนี่ยมันเข้ามาเยอะ คนที่เข้ามาก็ไม่รู้ว่าเขามีสัมพันธ์ซ้อนอะไรหรือเปล่า แม่หมออยากจะบอกว่าเช็คดูให้ดีๆนะ อืม มันเป็นเกี่ยวกับเสน่ห์ยั่วยวน หรือแม้แต่กระทั่งคุณเองซ้อนเองก็ตามนะคะ คุณก็จะหาอะไรที่มันเป็นทุกข์ให้กับตัวเองอ่ะ เข้าใจไหม เออ มันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วตัวเอง แล้วตัวคุณเองก็จะถูกตัดขาดด้วยถ้าคุณเป็นคนผิดนะ อืม แต่ถ้าคุณเป็นคนถูก คุณโดนกระทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณตัดขาด มาดูกันต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ ช่วงจังหวะนี้เวลานี้อยากบอกอยากเตือนอะไรอ่า ใบที่ยี่สิบสี่ ในเรื่องเสน่ห์เรื่องเงินนี่ดีมากๆนะคะ เรื่องเสน่ห์เรื่องเงินเรื่องคำพูดสุดยอด โอ้โห การเน็ตนะคะ นี่อะไร อันนี้ใบที่ยี่สิบห้า เห็นไหม ลักซ้อนมาอีกแล้ว การมีบางอย่างเบื้องลึกเบื้องหลัง มีคนแอบอยู่ข้างหลังนะคะ เอ่อ มีเขาเรียกอะไรนะ มีคนเบื้องหลังเหรอ มีคนลึกลับ <laughs> มันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะ ระวังเรื่องลักซ้อนนะคะ คุณไปซ้อนเขาหรือว่ามีคนมาซ้อนคุณ มันสลับกลับกันได้หมดนะคะ อืม มันเป็นแบบนั้นนะ ก็ต้อง ต้องระวังรักที่มันไม่เปิดเผยแบบนี้นะ แล้วก็ ชีวิตมันจะไม่มีความสุขอะชีวิตมันเนี่ยดูนะไพ่ใบนี้คือเจ็ดสิบสองนะคะดูสภาพไพ่นะมันจะเป็นความเหนื่อยหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับเรื่องของความรักซะมากหรือแม้แต่กระทั่งหุ้นส่วนก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องอะไรที่มันจะมีบางอย่างลับหลังคุณน่ะคุณจะเจอเรื่องนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะบางคนก็อาจจะเจอเรื่องแบบนี้การใส่หน้ากากในที่ทำงานการใส่หน้ากากในสังคมเออแบบนี้ได้นะคะ อืมปัญหา ปัญหาเนี่ยปัญหาเรื่องพวกนี้เรื่องเรื่องการไม่ซื่อสัตย์ อืมชีวิตมันยังเจอวิบากกรรมเจออุปสรรค แบบนี้ได้ด้วยนะคะหรืออีกมุมหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นสำหรับบางคนไม่ใช่เรื่องรักซ้อนแต่มันเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับที่ติดตามคุณอยู่ มันเป็นสิ่งลี้ลับที่คุณไม่รู้ไม่เห็นอาจจะเป็นลี้ลับด้านดีก็ได้ลี้ลับ ด้านไม่ดีก็ได้นะคะ อืมเพราะว่ามันติดกับไพ่ใบนี้ด้วยไพ่ใบนี้แล้วมีกาเนาะบางทีมันเป็นพลังงานด้านลบที่ไม่ดีที่มันติดตามคุณอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ยแล้วติดกับไพ่ใบที่สิบสามนะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะพูดไม่ได้คุณอาจจะเล่าไม่ได้ก็ได้ หรือบางเรื่องไม่ควรพูดก็ได้เนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นในลักษณะเนี้ยให้คุณไตร่ตรองเอาเองก็แล้วกันนะคะ อืม บางทีคุณจะเจอเรื่องเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงแล้วมันเหมือนกับว่าคุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคุณจะพูดคุณก็พูดกับใครไม่ได้คุณจะบอกคุณก็บอกกับใครไม่ได้บางครั้งไปรู้ความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ เอ่อที่มันลึกลับหรือมันเป็นสิ่งที่ผิดน่ะแล้วไม่สามารถบอกใครได้เพราะมันอาจจะอันตรายกับตัวคุณเองหรือว่าสร้างวิบากกรรมให้กับตัวคุณเองแบบนี้นะหรือทำให้คุณได้รับวิบากกรรมนั้นๆจากคำพูดอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนคุณนะในเรื่องเงินทองในเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาของคุณดวงค่อนข้างดีนะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเดี๋ยวมันจะมีโชคมีลาภมันจะหาเงินง่ายขึ้น จะได้รับการสนับสนุนเงินจะหาได้ด้วยสติปัญญาแล้วจะราบรื่นนะ มาดูกันต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอีกนะคะ โอ้ยมันเป็นเวรกรรมจริงๆนะเนี่ยไพ่เกี่ยวกับแบบนี้ขึ้นมาเยอะมาก ชาวราศีกันย์ลัคนากันเคยไปทำอะไรที่ผิดไหม เออไพ่เนี่ยใส่หน้ากากมาอีกแล้วนะตีสองหน้า อืมสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคือคุณให้คุณละเว้นความชั่วแล้วทำในสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรม เลิกทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะแล้วก็สร้างบุญไพ่ดอกบัวขึ้นเห็นไหมนะคะ เอ่อทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล รักษาศีลแบบนี้เลยสร้างความบริสุทธิ์ผุดผ่องให้กับกายใจของตัวเองแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยเหลือน่ะ เออ แล้วส่ง แล้วก็จะส่งผลให้คุณสมปรารถนาทุกๆเรื่องด้วย ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ไพ่เนี่ยแต่ละใบมันขึ้นมาเนี่ยคุณดูนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ไพ่ผิดหวัง ไพ่เจ้ากรรมนายเวรที่เขาคอยฉุดรั้งดึงคุณไว้ไม่ปล่อย คุณจะเจ็บปวดเรื่องของความรัก คุณจะผิดหวังนะ ได้คู่ก็มักจะได้คู่เวรคู่กรรมหรือเสียน้ำตาเยอะ ถึงแม้คุณจะมีเสน่ห์มากมายแค่ไหนก็ตาม เสน่ห์ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องเจอรักที่ถูกต้องรักที่ดีนะ เสน่ห์เนี่ยมันทำให้มีคนอยากเข้าหาคุณ แต่มันมาได้ทั้งคนดีและคนไม่ดี ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ อืม บางคนแยกแยะไม่ถูกแบบนี้นะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะเป็นเขาเจ้ากรรมนายเวรมาในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพไม่ดี เจ็บป่วยหนัก ติดเชื้อ ติดโรคร้ายแรง บางคนมาในเรื่องของเงินทอง ทำให้สูญเสียเงินทอง หรือว่าใช้เงินทองผิดประเภทนะคะ ใช้เงินทองไปกับการมั่วสุม สิ่งผิด เสพสิ่งเสพติดนะ หรือว่าการงานทำในสิ่งที่ผิด การงานไม่บริสุทธิ์ การงาน เอ่อ ไม่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ เป็นธุรกิจสีเทาแบบนี้เป็นต้นนะ ถ้าใครทำแบบนี้อยู่อย่าทำ แล้วชีวิตคุณจะไม่เจอคนที่จริงใจหรอก ถ้าทำในสิ่งแบบนี้ คุณจะเจอ คุณจะต้องระแวดระวังตลอด คุณจะเจอคนสองหน้าสองบุคลิก หรือแบบต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้คุณเห็นตัวตนที่แท้จริงนะ มัน มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเยอะแยะมากมายเลย ไพ่ที่ขึ้นมาน่ะ มันเป็นแบบนี้นะ หรือแม้แต่กระทั่งเวรกรรมทำให้ตัวคุณน่ะเจอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ มันเป็นกรรมเวรจริงๆนะเนี่ยนะคะ แก้ไขด้วยการสร้างบารมีเพิ่ม แม่หมอพูดไปแล้วแทบจะทุกคลิปเลยนะคะ สวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวันดึงพลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวนะ บางคนถามแม่หมอว่าต้องสวดมนต์ภาวนาตลอดชีวิตเลยเหรอคะ อะไรแบบนี้ แม่หมออยากจะบอกว่าถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีเนาะถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีเราต้องดึงพลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวเรา บุญเนี่ยเราใช้ทุกวันนะ เราใช้ทุกวันนะ เมื่อไหร่ที่บุญหมด บาปอกุศลกรรมเข้าแทรก แล้วเราจะมาทำตอนนั้นน่ะ แม่หมอบอกเลยว่าไม่ทัน คุณก็ต้องชดใช้กรรมอันยาวนานไปก่อนกว่าบุญน่ะ จะสั่งสมเริ่มต้นใหม่จนเต็มอ่ะ แล้วส่งผลให้คุณน่ะ ก็ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกกี่ปี เพราะฉะนั้นน่ะ แม่หมอถึงได้บอกว่าเติมแต้มบุญน่ะทุกๆวันนะเราจะได้มีบุญน่ะช่วยเหลือเราไม่ให้เราพลาดวันใดวันใดที่บาปอกุศลจะให้ผลก็ให้ผลไม่เต็มที่เพราะบุญนี่แหละเข้ามาขวางเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจที่เออทำไมแม่หมอถึงได้ให้ทำแต่แม่หมอก็อธิบายตลอดนะคะว่าเราสะสมทุกวันเรามีบุญปกป้องคุ้มครองเราทุกวันน่ะเราได้บุญทุกวันแบบนี้มาดูกันต่อค่ะ ผีขุนน้ำ พระพระพิฆเนศโอ้ ดีเลยนะคะ กระสือ พระอาทิตย์ ผีลูฮะเห็นไหมของคุณมันจะมาในแนวเนี้ย มันจะมาในแนวสีเทานะ มันจะมาในแนวสีเทา มันจะมาในแนวแบบ มัวเมาลุ่มหลง ไม่ว่าจะลุ่มหลงในเรื่องอะไรก็ตามนะ เล่นหุ้นบ้างล่ะ เออ เสี่ยงบ้างล่ะ ลงทุนด้วยความเสี่ยง หรือเนี่ยใดๆก็ตามมันเป็นมันเป็นลักษณะเนี้ยนะคะ ระวังเจอคนที่มีอำนาจข่มขู่หรือแม้แต่กระทั่งถ้าตัวคุณเป็นผู้มีอำนาจคุณก็อย่าไป มันก็จะมีเกณฑ์แบบข่มขู่อ่ะเออมันเป็นลักษณะเนี้ยนะคะอำนาจมืด เกี่ยวกับอำนาจมืดได้ธุรกิจสีเทาเนี่ยมันจะมาแบบนี้ตลอดนะแล้วจะถูกกดดันอึดอัด หรือแม้แต่คุณเป็นฝ่ายทำได้นะคะเอออย่าทำเลยเนาะมีไพ่ใบ เอ่อกระสือขึ้นมาด้วยนะคะไพ่ใบนี้เนี่ย หมายถึงการทำสิ่งที่ไม่ดีได้ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาส่งผลให้คุณได้รับนั่นแหละ อืมมันได้รับการสืบเนื่องจากพฤติกรรมการกระทำที่คุณทำ แต่ถ้าชาวราศีกันลัคนากันนะใครที่ประพฤติปฏิบัติดีอยู่แล้วสร้างบุญบารมีอยู่แล้วแม่หมอจะบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางให้กับชีวิตของคุณนะคะให้ได้เริ่มต้นใหม่ให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้มีชีวิตใหม่ให้ได้พบเจอกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นโครงการใหม่งานใหม่ธุรกิจใหม่คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาไปได้อย่างง่ายดายไหลลื่นการงานใหญ่ก็จะลุเลื่อล่วงทั้งงานเล็กงานใหญ่แหละมันจะลุล่วงหมดเลยมันจะไหลลื่นมันจะราบลื่นเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนผีขุนน้ำเนี่ย นะคะมันจะราบลื่นไหลลื่นมันจะแบบว่าไม่มีอะไรที่สะดุดติดขัดเลยคุณดูนะภาพผีผูขุนน้ำเนี่ยครึ่งบนเนี่ยจะเป็นของเอ่อในเรื่องของคนที่นั่งฟังเทศฟังธรรมสวดมนต์กันอยู่นะเนี่ยคือการกระทำคุณงามความดีนะคะจะทำให้คุณมีกินมีใช้ไม่ขัดสนความรักก็สมบูรณ์จะเจอความรักที่เกื้อกูลดีต่อกันมันจะเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อค่ะ สักยันต์ พระสกัน พระตรีปุระสุนทรีแม่ย่านาง แล้วก็ราหูมาอีกแล้วนะแล้วติดกับไพ่อันนี้ด้วยผีลูมันก็คือราหูด้วยนะหนึ่งแปดเนี่ยนะคะ นะ อืม เมาอย่าขับ อันนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนนะคะ แล้วก็บางคนมัวเมาลุ่มหลง มากๆอ่ะ บางคนแม่หมอก็ไม่รู้ว่าลุ่มหลงอะไรนักหนา มันมันหลายเรื่องเนอะ มันแล้วเราเรื่องในโลกเนี้ยมันเยอะมากมายอ่ะ มันแล้วแต่คน บางคนหลงผิด แบบทรงเจ้าเข้าผีไปทางนั้นเลยก็ได้นะ บูชานั่นกราบนี่มั่วไปหมด แต่บางคนไปไปหลงด้านนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ฝึกตนสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคือฝึกตนเองเห็นไหมฤาษีฝึกตบะนะคะบำเพ็ญตบะบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญฌานนะบำเพ็ญญาณบารมีแบบนี้นะสิ่งที่ท่านอยากบอกคือให้ฝึก ฝึกสตินั่นเอง แล้วคุณจะอยู่เหนือมารหรืออยู่เหนือกิเลสในในในกายในใจคุณได้อะกิเลสจะไม่พาคุณไปทำสิ่งผิด เนี่ยคือสิ่งที่ท่านอยากบอกแล้วตัวคุณเองอ่ะมีครูบาอาจารย์ติดตัวมาด้วยนะ คุณมีครูบาอาจารย์ติดตัวมาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ ต้องทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นอืมต้องทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นนะ มาดูกันต่อนะคะ นางกวัก พระหนุมานโอ้บูชาเทียนเห็นไหม นะเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนั่นแหละก็คือเรื่องนี้เลยนี่ดูภาพนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนา แล้วก็ติดกับไพ่ฤาษีฝึกตนด้วย ให้ทำแล้วชีวิตคุณจะพบแต่แสงสว่างคราวนี้แหละคุณจะคิดหรือคุณจะทำอะไรอ่ะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องคุณจะสามารถทำเรื่องยากได้ เรื่องอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้คุณทำไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้ใครก็ทำไม่ได้ แม่หมอจะบอกเลยว่าเมื่อบุญบารมีของคุณเต็มหรือบุญบารมีของคุณเยอะมากพอยากแค่ไหนคุณจะทำมันสำเร็จ ในทุกๆเรื่องแล้วคุณจะมีคนผลักดันอยู่เบื้องหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันสนับสนุนส่งเสริมอยู่เบื้องหลังนะคะตัวคุณเองอ่ะจะเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นตัวโชคลาภเลยอ่ะจะจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของตัวคุณเองแต่คุณต้องสร้างตรงเนี้ยเพิ่มนะต้องปฏิบัติเพิ่ม จะไป ทำอะไรจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีจะเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นของแท้จะเป็นครูบาอาจารย์ที่มีวิชาความสามารถที่เยอะมากๆคือครูบาอาจารย์แท้จะเป็นแบบนั้นนะคะคุณจะไม่เจอครูบาอาจารย์ที่เป็นของปลอม สมัยนี้ของปลอมเยอะนะคะเอ่อของปลอมเยอะคุณจะไม่เจอนะแต่ว่าคุณต้องมีบารมีตรงนี้ด้วยถ้าไม่มีนะคะโอกาสที่คุณจะเจอสิ่งที่มันหลอกลวงเพราะราหูขึ้นเยอะมากสิ่งที่เข้ามามัวเมาลุ่มหลงหลอกลวงไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาเยอะมากตั้งแต่สำรับแรกยันสำรับที่สอง นะคะอืมมันจะไม่เจอคนจริงใจเลยอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นเราต้องมาสร้างความดีให้กับตัวเราเองสร้างศีลธรรมให้กับตัวเราเองนะคะเออแล้วเราก็จะเจอสิ่งที่ดีเข้ามา มาดูกันอีกห้าใบสุดท้ายสำหรับสำรับนี้นะคะมาดูกัน พระแม่อุมาเทวี พระรามนะ ผีเปรต พระแม่ทารา แล้วก็แมงผู้คำหลวง โอเคนะ เจอเนี่ยใต้โต๊ะเห็นไหม เจอ การพนันขันต่อนะ เรื่องใต้โต๊ะ เรื่องไม่สุจริต เรื่องไม่ซื่อนะคะ แล้วก็การติดสินบน การทำร้ายทำลายคนอื่น หรือความอกตัญญู นะ ความอกตัญญูอันนี้สำคัญเลยนะคะ กรรมมันจะให้ผล ในลักษณะที่ว่าใครทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นนะ ถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ทำแต่คุณงามความดี กรรมดีก็จะให้ผลเราเช่นกัน เร่งทำนะ แม่หมอบอกเลยว่าชัยชนะความสำเร็จสิ่งดีงามมันจะเข้ามาหมด แม้แต่ความรักก็จะเจอความรักที่ดี ไม่เจอความรักที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะ อืม เหมือนแบบว่า ถ้าศีลเราสูงขึ้นใช่ไหม เราจะเจอคนที่ศีลสูงระดับเดียวกับเรา แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่มีศีลเลยศีลต่ำมากเลยนะ ศีลห้าข้อผิดทุกข้ออย่างนี้นะ เราก็จะเจอคนที่ศีลห้าข้อผิดทุกข้อเช่นกัน เราก็จะอยู่ระดับเดียวกัน เมื่อไหร่เรามีศีลมากขึ้น นะ ศีลห้าถือครบ เราก็จะเจอคนที่ศีลห้าถือครบเช่นกัน เขาจะ เขา เขาก็จะเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีศีลมีธรรมระดับเดียวกันกับเราเข้ามาหา คือบุญมันจะดึงดูดบุญเนาะ บาปมันก็จะดึงดูดบาป มันเป็นลักษณะนี้ แล้วคุณจะได้ชัยชนะหมดนะ แข่งขันอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ชัยชนะนะคะ เป็นที่หนึ่ง แม่หมอบอกเลยว่ามีความเป็นที่หนึ่งเยอะมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใด จะแข่งขันกับธุรกิจไหนนะ ความเป็นที่หนึ่งจะมาสู่ชีวิตของคุณ อย่างง่ายดายด้วยนะ เออ อย่างง่ายดายด้วย ไพ่ใบนี้เขาจำกัดมาเลยนะว่าคุณจะชนะทุกสิ่ง ชนะทุกสิ่งทุกอย่างอันตรายจะเข้าถึงไม่ได้ แต่ต้องมีศีลธรรม เห็นไหม เนี่ยมันจะจะจำกัดมาเลยว่าแต่ต้องมีศีลธรรมนะ คุณถึงจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากสื่อเนาะ อืม เพราะว่าการทำนายมันเป็นดวงรวม คนที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ได้มีศีลธรรมเสมอกันทุกคน บางคนมีศีลครบเลย บางคนไม่มีเลย นะ มาดูกันต่อ ท่านก็จะแยกให้อ่ะสำหรับคนที่มีศีลธรรมหรือทำคุณงามความดีก็จะได้แบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นอีกแบบนะ มาดูกันต่อนะคะ ปิดท้ายไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูซิท่านจะสื่อจะบอกอะไรนะคะ อ่า ช่วงจังหวะนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีกันลัคนากัน Decision Spiritual Quest โอ้โห Spiritual Practice เห็นไหม Spiritual Practice ฝึกด้านจิตวิญญาณ Energetic Movement นะคะ แล้วก็ Harmony สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกนะ คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวในการแสวงหาสิ่งที่ถูกต้อง แสวงหาสิ่งที่ถูกต้องคือการมีศีลธรรมเนาะ หรือการ การเป็นคนดีอ่ะ การแสวงหาทางสว่างอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ต้อง ต้องเด็ดเดี่ยวในการทำ คือ คือตรงนี้ต้องใช้กำลังใจที่เยอะมากๆนะ การที่จะมาประพฤติปฏิบัตินะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่ทุกคนใครอยากมาก็จะมาได้ จะลองสังเกตดิ บางคนนะอยากจะมาเป็นสิบปีที่แล้วแล้วจนป่านเนี้ยสิบกว่าปีแล้วยังไม่ได้มาปฏิบัติเลยนะคะ มันเป็นเรื่องยากนะ มันเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจให้มันเด็ดเดี่ยว อืม สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคือ อยากให้คุณเลือกนะ มาประพฤติปฏิบัติให้เต็มที่แบบนี้แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะสะพัดมากๆนะคะ แล้วก็ให้เร่งทำให้เร็วที่สุดด้วย เนี่ยสิ่งที่ท่านอยากบอกคือให้ทำให้เร็วที่สุด ทำวันนี้ได้ยิ่งดี บางทีไม่ต้องไปวัดหรอก สวดมนต์และนั่งสมาธิที่บ้านทุกวัน วันละชั่วโมง ทำไปเลยทุกวัน วันละชั่วโมง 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 อินทรีย์บารมีแก่กล้าก็ทำให้มันมากขึ้นต่อวัน แล้วชีวิตคุณจะพบแต่ความสุข คุณจะพบแต่ความสำเร็จ คุณจะพบแต่คนรอบข้างสังคม เป็นมิตร ยิ้มแย้มให้กันและกัน จริงใจ ซื่อสัตย์ มองโลกในแง่ดีซึ่งกันและกัน คุณจะเจอสังคมแบบใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย คุณจะเจอ คุณจะมีชีวิตที่มันสดใสที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย มันจะเป็นแบบนั้น การเงินจะคล่องตัวจะสะพัดมากๆ การงานก็คล่องตัวแล้วก็สะพัดเช่นกัน เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น รวมไปถึงสุขภาพร่างกายกำลังจิตกำลังใจก็สะพัดแข็งแรงไปหมดเลย มันสดชื่น มันกระปรี้กระเป๋า มันเบิกบาน มันแจ่มใส มันร่าเริง มันเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ